สวัสดีครับทุกคนครับ เปิดคลิปมาแบบ ดินแดงๆฝุ่นๆหน่อย แต่ว่า จะบอกว่าว้าวมากๆ เดี๋ยวไปดูกันว่า ผมมาเที่ยวที่ไหนนะครับ อ่ะหันหลัง เห็นอะไรไหมเอ่ย นี่เหมือนเป็น เสาเป็นหินแท่งๆขึ้นมาเหมือนดาวนาเมกนะครับ ถ้าใครเคยไปแพะเมืองผีที่แพร่หรือว่า ละลูที่สระแก้วน่าจะอารมณ์ประมาณนั้น แต่ว่าอันนี้ไม่ได้เกิดจากธรรมชาตินะครับ เกิดจากการขุดดินเอาไปขาย แล้วก็เป็น ดินมันก็ยุบตัวลงมานะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันให้ชัดๆนะครับ หมุนรอบๆไปก่อน โอเค เดินไป นี่นะครับมีแอ่งน้ำ อู้ ว้าวเลย ว้าวเลยจริงๆ เหมือนกุยหินเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่ามันเป็นดิน ที่เกิดจากการขุดและยุบตัว นะครับ นี่ โห ว้าว พอดี แวะมาประชุมแล้วก็เที่ยวต่อ นะครับ นี่ เท่เลย ว้าว อ่ะลองเดินเดินไปดูนะครับ มีอะไรอยู่บ้าง <coughs> นะเมืองไทยมีอะไรที่แบบ unseen amazing เยอะแยะมากๆนะครับอ่ะนี่ มีเป็นแอ่งน้ำด้วย นะครับ ว้าว แจ๋วนะครับ แจ๋ว ก็โชคดีที่หน้านี้เนี่ยมันฝนยังไม่ตกนะ ถ้าฝนตกถ้ารถไม่ใช่โฟร์วีลนี่อาจจะเสี่ยงติดหล่มได้เนาะ นี่คือแบบเอารถเก๋งดีๆมาขับก็ ลุยดินแดงๆมา ทางอาจจะแบบ อย่าขับเร็วนะ เดี๋ยวเลยนะครับ ก็ประมาณนี้สวยงามมากๆ ไม่มีอะไรมากนะครับ แวะมาดู เล่นๆ ก่อนที่จะเดินทางไปที่อื่นต่อนะครับ ระหว่างทางแวะมาร้านกาแฟร้านหนึ่งนะครับ วิวสวยมากๆนะ เดี๋ยว เนี่ย ผมหมุนๆให้ดูก่อน ว่าเป็นยังไง วิวสวยจริงๆนะครับ สวยโคตรๆเลยนะครับ สุดจริง สุดจริง มี อ่างเก็บน้ำ มีที่นั่ง แล้วก็ นี่ชิงช้าด้วย โอ้โห อย่างฟิน นั่งเลยดีกว่า นั่งเลยดีกว่า อ๋อ มันคงนั่งไปทางโน้นไม่ได้ อันตราย โอ้โหอย่างฟินอะ อย่างฟินอะนั่น ตรงนั้นมีรถวิ่งแล้วตรงนี้ขุดเป็นบ่อลงมา โอ้โหโคตรเจ๋ง ดีงามนะครับเดี๋ยวเราลองเดินไปดู กล้องอาจจะหมุนๆส่ายๆหน่อยเนาะ นี่เขามีเรือด้วย น่าจะพายได้ หรือเปล่าหรือไว้ตกแต่งเฉยๆไม่รู้ สุดจริง นี่ นั่งดูวิว คือถ้าอากาศไม่ร้อนน่ะอากาศเย็นๆชิวๆอ่ะมาตอนเย็นน่ะ อย่างฟิน เดี๋ยวพาไป signature วิวแน่นอนอันนี้ โอ้โหอย่างดีงามอ่ะ พื้นเป็น ตาข่ายด้วยเดินได้ไหมนี่ อ๋อได้ นี่มีปลาด้วย ปลาตัวเบ้อเริ่มเลย โอ้โห สุดจริง วิวดีงามมากนะครับโชคดีที่แบบ search ใน Google เจอก็เลยแวะมาเที่ยวดูนะครับก็ โอ้โห Amazing <laughs> ดีงามครับเดี๋ยวไปเที่ยวกันที่อื่นกันต่อนะครับ